สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice
สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังรับชมรายการ OverclockZoneTV นะครับ อยู่กับผมนัท MyStery ครับผมก็ แม่ หลุดขำนะครับ จริงๆเนี่ย take เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมมีลูกเพี้ยนไปนะครับ มันก็ติดขำมา take ที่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 เราเอากันนะครับ ก็วันนี้นะครับหลายคนงงว่ามันพูดอะไรของมันนะครับ ช่างมันเถอะนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์ gaming gear นะครับ ซึ่ง ต้องบอกได้เลยว่า ภายใต้แบรนด์นี้เนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นเป็น gaming gear สักเท่าไหร่นะครับ จริงๆแบรนด์นี้จะไปทำเป็นแบบพวกแรมหรือ เอส เอส ดี ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้สัมผัสหรืออาจจะเป็นครั้งแรกของเขาที่ทำเป็นหูฟังมาก็ได้นะครับ นั่นก็คือ HyperX Cloud Pro Gaming Headset นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็เป็น Gaming Headset ก็คือหูฟังนะครับสำหรับชาวเกมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดีไซน์จะเป็นยังไงนะครับ เรื่องของเสียงเดี๋ยวอาจจะเล่าให้ให้ฟังคร่าวๆได้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องออกมาให้ดูกันเลยทีละชิ้นกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้บ้าง แล้วก็ดีไซน์จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่า Kingston เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของแรมเรื่องของ แฟลชไดรฟ์เรื่องของ เอส เอส ดี ฮาร์ดดิสก์ต่างๆ ที่เขามาทำเป็นหูฟัง gaming เนี่ย มันจะโอเคไหมอ่า แต่ดูจากแพ็กเกจแล้วเข้าท่านะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยอ่าเดี๋ยวทำกล่องให้มันดูแลดูดีนิดนึงนะครับ ผมเป็นคนเรียบร้อยนี่ นะครับแพ็กเกจด้านในก็จะเป็นแพ็กเกจอีกหนึ่งชั้นเป็นกล่องดำๆนะครับ มีโลโก้ HyperX อยู่ตรงกลางนะครับ อ่าก็สามารถเปิดออกมาได้ ปึ๊บ เดี๋ยวนะฮะ อ่า อุ้ย มีซองด้านในนี่ ด้านในก็จะมี General Manager นะครับ พูดถึง HyperX Team นะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ bundle มาค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งแรกที่เจอก็คือซองนะครับสำหรับใส่ตัวหูฟังนะครับ เป็น เป็นฟองน้ำอย่างดีนะครับ เป็นสายรูด สามารถเก็บพกพาใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนได้ เวลาไปแข่งเกมใน ต่างประเทศนะครับ bundle ชิ้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นสายต่อนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นเต้ารับ ฝั่งหนึ่งเป็นแจ็คเสียบนะครับ ก็ สามจุดห้ามิลลิเมตรชุบหัวทองนะครับ ชุบ gold plate มาอย่างดีนะครับ ทั้งสายของหูฟังแล้วก็สายของไมโครโฟน ความยาว สอง เมตรครับ นี่ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ พร้อมกับสายแจ็คหัวทองเหมือนกันนะครับชิ้นต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับที่สามารถเสียบเข้ากับตัว headset แล้วก็สามารถถอดออกมาได้อย่างนี้นะครับชิ้นสุดท้ายนะครับอุปกรณ์ bundle ชิ้นสุดท้ายอันนี้จะเป็นแจ็คสำหรับเสียบเวลาใช้งานบนเครื่องบินนะครับเวลาที่ใครเดินทางไปไกลๆนะครับใช้หูฟังบนเครื่องบินก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับมาแปลงอีกทีหนึ่งนะฮะนี่นะครับก็ให้มาครบเลยนะครับก็อุปกรณ์ bundle นะครับจะสังเกตเห็นเห็นได้ว่ามันมีมี สายเชื่อมต่อหลายอย่างนะครับมีสายยาวสายสั้นทีนี้เนี่ย คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าเพิ่งใช้สายยาวถ้าเกิดว่าเรานั่งใกล้ๆเนี่ยต่อตรงกับหูฟังสายแจ็คนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าต่อสายยาวเนี่ยเหมือนกับความเพี้ยนมันจะเกิดนะครับยิ่งไกลยิ่งเกิดก็คือเหมือนกับสมมุติว่ามีความเพี้ยนเกิดขึ้น ศูนย์จุดห้า ในในช่วงของที่เราต่อนะครับ กับสายตรงนี้อีก ศูนย์จุดห้า มันก็เป็นความเพี้ยน หนึ่งจุดศูนย์ อะไรประมาณนั้นอันนี้อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเสียบอันนี้ถึงทีเดียวจบครับอ่ามันจะไม่มีความเพี้ยนเลยนะครับแต่คนเล่าเนี่ยจะเพี้ยนแล้วตอนเนี้ยนะฮะทีนี้นะครับตัวพระเอกของเรานี่หูฟังด้านใน แกะถุงออกมาปุ๊บอ่ามันจะมี เหน็บมาหนึ่งคู่นะครับอันนี้จะเป็นเป็นตัวฟองน้ำนะครับที่เอาไว้รองหูอย่างนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะบุด้วย ผ้ากำมะหยี่นะครับแล้วก็ หุ้มหุ้มทับตัวฟองน้ำด้านในนิ่มๆนะครับเอาไว้เปลี่ยนสลับกันเพราะอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบแบบหนังนะครับ ทีนี้ครับเรามาเริ่มที่ตัวหูฟังกันเลยนะครับหูฟังเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำขาวนะครับหลักๆสีดำขาว ก็อย่างที่บอกนะครับ ear cup เนี่ยจะมีขนาด ห้าสิบสามมิลลิเมตรนะครับสามารถอ้ากว้างได้นะครับแล้วก็โยกได้ประมาณสัก สี่สิบห้า องศา นะครับแต่ว่าโยกซ้ายขวาบิดอย่างนี้ได้ได้ประมาณไม่น่าจะถึง สิบ องศานะครับก็ แล้วแต่ขนาดของหัวแต่ละคนนะครับวัสดุโครงสร้างหลักๆนะครับบริเวณก้านบริเวณนี้นะครับแกนบริเวณนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมทั้งอันเลยนะครับแล้วก็ บริเวณตัวรอบๆ ear cup เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกสีขาวนะครับมีโลโก้ HyperX นะครับอยู่ตรงนี้เป็นตัว H แล้วก็ตัวตัว X นะครับเป็นโลโก้ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับนะด้านบนนะครับก็จะมี ที่คาดนะครับเราเรียกว่าที่คาดดีกว่าที่คาดศีรษะนะครับก็จะเป็นหนังสีดำแล้วก็มีการปักคำว่า HyperX อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างหรือด้านในเนี่ยจะหุ้มด้วยด้วยหนังนะครับทับฟองน้ำอยู่ด้านในเอาไว้รองกับศีรษะนะครับ ก็มีสามารถปรับระดับนะครับปรับระดับได้ดึง ดึงได้นะครับตาม step ของหูฟังนะครับด้านในนี่นะครับห้าสิบสามมิลลิเมตรอย่างที่บอก ประมาณนี้ นะครับทีนี้เรามาดูด้านซ้ายของหูฟังฝั่งนี้นะครับถือว่าเป็นฝั่งซ้ายเพราะว่าเขาเขียนกำกับไว้ว่า L นะครับ left ซ้าย right ขวานะครับก็จะมีสายนะครับสายที่เป็นสายถักนะครับก็จะมีหัวแจ็คสองอัน สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับที่เป็นสีชมพูก็จะเป็นไมโครโฟนสีเขียวจะเป็นหูฟังก็จะออกมาจากด้านนี้นะครับก็คือฝั่งซ้ายนั่นเองทีนี้นะครับจะแอบเห็นตรงนี้ช่องดำๆนี้นะครับเป็นฝาปิด อ่าแกะออกมาด้านใน เห็นพอร์ตเสียบ สามจุดห้า มิลลิเมตรเราเดาล่วงหน้าไว้เลยว่ามันคือที่เสียบของ ไมโครโฟนครับนี่นะฮะก็เสียบจากด้านนี้นะครับสามารถขยับได้บิดได้นะครับตามอัธยาศัยตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมลองครอบให้ดูนะครับอ่าตัวหูฟัง นี่ฮะปรับตามระดับศีรษะของตัวเองนะครับ ปรับไมโครโฟนนี่นะครับโลโลอันนี้ตาอันนี้ปากนะฮะ อ่าก็สามารถปรับได้หูฟัง เท่าที่สัมผัสได้นะครับอย่างแรกเลยการบีบ ไม่ค่อยบีบแบบแบบรุนแรงเหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะจะบีบนะครับแต่ตัวนี้ไม่ค่อยบีบเท่าไหร่แล้วค่อนข้างที่จะสบายน้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะ ฟังเสียงจากข้างนอก ได้ยินเป็นเสียงเหมือนเสียงลมเฉยๆนะครับเสียงอื่นๆ ไม่ค่อยผ่านเข้ามาเท่าไหร่นะครับอ่าหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเวลาจะคล้องคอเอาดูเท่ๆนะครับอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับอาจจะมีเล่นตลกกับเพื่อนได้นะครับทิมทิมอย่างนี้อ้าวเฮียสวัสดีครับทิมตาอ่าได้หนึ่งฮานะฮะ นี่นะครับทีนี้นะครับเรามาดูตัวรีโมทแบบชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะครับด้านบนจะมีแจ็คสองช่องนะครับหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับสีเขียวสีชมพูด้านข้างมี volume นะครับด้านข้างมี volume ด้านหลังจะมีหนึ่งปุ่มนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดไมโครโฟนนะครับแล้วก็ตัวเปิดปิดควบคุมรีโมทนะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียบแค่นี้เข้าไป ก็ถือว่าใช้งาน กับตัวรีโมทได้แล้ว นะครับ ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูแล้วก็จะดูระดับของรีโมทนะครับ ก็คือพอเราเสียบเสร็จเนี่ยเราปล่อยรีโมทห้อยๆสมมติว่าเรายืนอยู่ปล่อยรีโมทห้อยๆก็ เลยดูจะต่ำไปนะครับสำหรับตัวรีโมทนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวยึดกับอะไรนะครับหรือถ้าคนที่ชอบวางบนโต๊ะเดี๋ยวเล่นเกม นะครับก็โอเคเพราะว่ามันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างพอดีเพราะว่าวางบนโต๊ะอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัว รีโมทนะครับทีนี้เนี่ยตัวนี้นะครับเรื่องของเสียงจากที่ได้ลองฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ หลักๆเลยหลักๆเลยกลางแน่นนะครับกลางเนี่ยเน้นๆมาแบบเน้นๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับเรื่องของเบสเนี่ยบางไปนิดนึงเรื่องของเสียงแหลมก็จะบางไปนิดนึงนะครับทีนี้เรื่องของย่านความถี่นะครับตัวนี้เนี่ย มีย่านความถี่ตั้งแต่สิบห้าไปจนถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์นะครับย่านความถี่ต่ำๆสิบห้าเนี่ย ก็คือ ได้ยินนะครับแต่ไม่ถึงกับดังนะครับเหมือนกัน ขึ้นไปถึงย่านความถี่ สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์เนี่ยก็ถือว่าได้ยินแต่ไม่ไม่ดังเพราะว่าย่านความถี่ในในในส่วนของกลางๆเนี่ยมันมันกินอยู่นะครับก็ถือว่า ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่ได้ฟันธงว่าตัวนี้มันเสียง มันดีอะไรยังไงหรือ มันก็บอกไม่ถูกเรื่องของเสียงฟันธงกันยากนะครับมันเป็นเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ขึ้นอยู่กับรสนิยมความชื่นชอบของแต่ละคนหลักๆเนี่ยทุกคนที่ซื้อหูฟังมันต้องลองฟังก่อนนะครับเหมือนอย่าง อย่างทุกรุ่นรุ่นแหละเหมือนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ใครที่สนใจ ของทาง HyperX Cloud นะครับ Pro Gaming Headset ตัวนี้เนี่ยก็ไปลองหาซื้อกันดูนะครับเพราะว่า Kingston เขาลองทำมาที่ลองมาก็ถือถือว่าโอเคนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณ Kingston ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ลอง unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับวันนี้เนี่ย ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ